ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TanTips หยิบมาเล่านะครับ วันนี้เราจะมาแบ่งปันความรู้เทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับการทำเนื้ออบสำหรับบ้านใครที่มีเตาอบนั่นเองนะฮะเราก็จะใช้เนื้อนะครับประมาณนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้เนื้อที่แบบโอ้โหเกรดหรือไขมันแทรกดีมากอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเนื้ออบเนี่ยมันอบจนสุกนะครับแล้วก็มันค่อยๆอบไปเรื่อยๆเนื้อก็จะมีความจุยซี่นุ่มอยู่แล้วนะฮะเวลากินเราก็จะสไลด์ไม่ได้หนามากอยู่แล้วนะฮะ part นี้ที่ผมเลือกเนี่ยเป็น ribeye ribeye เป็นเนื้อที่นุ่มอยู่แล้ว แต่ว่าเป็น ribeye เกรดแบบทั่วไปนี่จะเป็นเนื้อ ribeye ออสเตรเลียครับจะไม่มีลายไขมันแทรกเงี้ยนะครับ วิธีทำนะครับเป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะใช้ไวน์แดง อ่า อันนี้ก็เป็นไวน์แบบทั่วไปเลยราคาไม่แพงนะฮะขวดหนึ่งสี่ห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบใช้ขวดหนึ่งสองสามร้อยอย่างนี้ได้หมดเลยนะ เพราะว่าเหลือเราก็เอาไปดื่มได้นะครับเราก็ชโลมไวน์แดงเข้าไปก่อน นะครับ ประมาณนี้นะครับ นวดไป นวดไวน์แดงไป นะครับนวดไวน์แดงเข้าไป นวดไวน์แดงเข้าไปอ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปรุงรสด้วย เกลือพริกไทยนั่นเองนะครับ อันนี้พริกไทยโรยเข้าไป นี่แล้วก็เราก็จะเอาตัวพวกเครื่องเทศนะครับ พวกโรสแมรี่อย่างนี้นะฮะพวกนี้เสียบๆเข้าไปเหน็บๆเข้าไป อ่า ประมาณนี้นะฮะพวกไทม์อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เหน็บๆมันเข้าไปอย่างนี้นะฮะให้มันมีกลิ่นหอม กระเทียมก็เหมือนกันนะฮะเนี่ยกระเทียมแล้วก็ เหน็บๆมันเข้าไปอย่างเงี้ยฮะ อ่าประมาณนี้นะครับพอเราปรุงเสร็จเนี่ยเราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเอาเข้าเตาอบนะครับ พอเรา หมักทิ้งไว้นะครับครบประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วนะครับก่อนจะเอาเข้าเราก็จะมาราดน้ำมันมะกอกนิดนึง ครับอย่างนี้ครับ ราดให้ทั่วเลยครับ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เพิ่มความหอมนิดนึงคือผมจะใช้ตัวปาปริก้านะฮะ มับเข้าให้อย่างนี้ ประมาณนี้เลยนะฮะ ออกยากจังเอาเอาปึ๊บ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  เขย่าจนคางย่นแล้วเนี่ย อ่ะประมาณนี้เลย ครับอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเตาอบนะครับโดยการที่ เราจะวางบน ตะแกรงแบบนี้ นะครับ Let's go ตามมาดูกัน เอาเอา ถาดรองไปด้วยฮะเพราะเดี๋ยวมันจะมีน้ำเนื้อหยดลงมาเลอะเทอะนะฮะ อ่านี่ครับแล้วก็ปรับความร้อนที่ร้อยอุ้ยเลยเลยเลยร้อยเก้าสิบองศา นี่ นะครับประมาณนี้นะครับ สี่สิบห้านาทีสี่สิบนาทีก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมา ลดความร้อนนะครับแล้วก็อบต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ เริ่ม อีกสี่สิบนาทีเจอกัน โอ้เนื้ออบเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ โอ้ สวยงาม มาดูข้างในกันนะฮะ อันนี้เรามีเชือกอยู่เราก็ตัดเชือกทิ้งก่อนได้นี่จึงเข้าให้นี่ นี่ RoastBeef เราก็ อ่าประมาณนี้เห็นไหม โอ้นี้มีขนมปังหน่อยนี่เลิศเลย นี่เอ็น เอ็นสุกแล้วโอ้ย สไลด์บางๆอย่างนี้นี่ นะก็จะมีความ แดงๆข้างในอยู่นิดนึงนะฮะ นี่อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับอันนี้ผมจะ ชิมกับตัว ซอส บาร์บีคิวนั่นเองนี่ใส่เข้าไปปั๊บ นะ อร่อย อยากได้ขนมปังเลยอ่ะ เอาไปทำแซนด์วิชก็ได้นะอร่อยดีคือจริงๆจะบอกว่าตัวเนื้ออบเนี่ยสามารถทำนะแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้เราสามารถทำเป็นสไลด์เป็นเนื้อเย็นนะครับใส่สลัดก็ได้หรือเอามาทำแซนด์วิชก็ได้นะครับทำได้หลายอย่างเลยทีเดียวคือเนื้ออบไม่ใช่เนื้อที่แบบว่าตระกูลเนื้อที่มันมันนุ่มเหมือนที่เราทานสเต็กอะครับเป็นเนื้อที่เอามาอบจนมันสุกนั่นเองนะครับแล้วก็เอามาทำอาหารต่อได้อีกเอามากินกับซอสก็ได้เอามาทำแซนด์วิชก็ได้หรือจะเอามาใส่สลัดก็ได้นะครับข้อดีคือการสามารถทำเก็บไว้ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาดูกันว่าผมจะทำอะไรนะครับแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีปุ่มอะไรกดให้หมดยกเว้นปุ่มเกียรติห้ามกดนะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ